ครับผมก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ช่อง MN3P นะครับ ก็จะพามา ดู ศูนย์บริการรถนะครับผม หลังจากที่ผมเอ่อมีรถมาแล้วมากมาย นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Lamborghini นะครับ Mustang นะครับผม ศูนย์ HONDA ธัญบุรีนะครับผม ก็ ข้างในจะมีความพร้อมอะไรบ้างนะครับผมมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับผมก็วันนี้จะพามาชมทางศูนย์ HONDA ธัญบุรี คลอง 6 นะครับ บอกได้เลยว่าที่นี่ ที่พักรอรถครับผม มี ที่ว่างเยอะมากนะครับผมแล้วก็พื้นที่สะอาดนะครับผมมีจุดให้พักผ่อนคลายชมทีวีนะครับผม ดูแบบว่าสะอาดแล้วก็ครบครันไปด้วยทุกๆอย่างนะครับผมมีมุม หนังสือนะครับผมที่ให้เราเอาไว้อ่านนะครับเอาไว้ ดูหาความรู้นะครับผมมีตู้โชว์ สำหรับรถแต่ละรุ่นของ HONDA นะครับผมสวยงามมากนะครับผม ไล่เรียงกันมาแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเลยนะครับผม ก็มีมุมอินเทอร์เน็ตนะครับผม ให้เล่น อยู่ มีคอมพิวเตอร์สี่เครื่องครับผมมี Wi-Fi ครับผมมีมุมของเด็กเล่นนะครับผม แน่นอนสะอาดครับผมปราศจากเชื้อโรค ครับผมแล้วก็ มีอาหารเช้าอาหารกลางวันแล้วก็อาหารเย็นนะครับผมส่วนมื้อเช้าวันนี้เป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับผม อร่อยครับผมลองกินดูแล้วของว่างก็มีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผัดผลไม้ขนมปังลูกอมนะครับผมแล้วก็เมนูเสริม นะครับผม นี่ซาลาเปา อาตรีอ๋อไม่ใช่นะครับผม ก็ ของว่างเยอะนะครับผมมีให้กินนะ มีให้เราผ่อนคลาย มีทั้งของหวานลูกอม มีกาแฟด้วยนะครับผม แน่นอนบอกเลยว่าครบครันนะครับ ครับผมก็หลังจากที่ผมเอารถเข้าศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าศูนย์นี้บริการดีมากนะครับผม ศูนย์คลอง 6 ธัญบุรีนะครับผม ก็ใครที่มีศูนย์ไหนที่ถูกใจนะครับผมก็บอกด้วยนะครับผม อ่า คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่อง อ่า MN3P ด้วยนะครับผม แล้วก็ช่องเพจใหม่เกมมิ่งนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผมที่รับชมและติดตามกันนะครับ